วิกฤตรถมือสองขายขาดทุน ทุกคนได้ยินคำนี้กันเยอะมากเลยใช่ไหมคะผู้ประกอบการรถมือสองหลายคนเนี่ยออกมาพูดว่าวิกฤตรถมือสองราคาร่วงหนักบ้างขายขาดทุนคันนี้ก็ขาดทุนคันนั้นก็ขาดทุน ถ้าขายขาดทุนขายทำไมคะ พี่หน่อยอยากจะรู้เหลือเกินขายขาดทุนเนี่ยหลายคนมากๆเลยนะคะผู้ประกอบการออกมาพูดขายขาดทุนขายไม่ได้กำไร คุณมีค่าเช่าที่คุณมีค่าเต็นท์คุณมีลูกน้องแต่คุณออกมาบอกว่าขายขาดทุนแต่คุณก็ยังขายอยู่ถ้าเป็นพี่หน่อยพี่หน่อยปิดเต็นท์ไปแล้วค่ะพี่หน่อยไม่ขายหรอกการค้าขายเอาความจริงมาคุยกันนะคะลูกค้าอยากได้ความจริงมากกว่าหลายคนบางคนบอกอุ้ยคันนี้ค่างวด สามพัน แต่พอเข้าไปปุ๊บตลอดสัญญาอยู่ที่ เจ็ดพัน ค่างวดเท่าไหร่คุยกับเขาตรงๆมีโปรโมชั่นอะไรคุณจะให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กี่เดือนคุณชัดแจ้งให้มันชัดเจนไม่ใช่จั่วหัวมาให้น่าสนใจแต่สุดท้ายพอลูกค้าเข้าไปจริงๆมันไม่ได้อย่างที่คุณโฆษณาใครที่เสียความรู้สึกลูกค้าทั้งนั้นเลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวนี้นะคะ ศึกษาข้อมูลเยอะมากขึ้นเขารู้ว่าอะไรของจริงเขารู้ว่าอันไหนของปลอมการที่เราจะอยู่ในวงการรถมือสองเป็นตัวจริงขายของจริงๆคุณแจ้งไปเลยว่าเอ้ยตอนนี้ราคาร่วงจริงยอมรับค่ะพี่หน่อยก็ยอมรับราคาร่วงแต่ถามว่ากำไรไหมกำไรแต่กำไรไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนกำไรน้อยลงแต่เราก็ยังอยู่ได้ยังช่วยเหลือลูกค้าได้แบงค์ปรับดาวลูกค้ามีดาวนิดหน่อยเป็นได้กำไรนิดหน่อย มาเจอกันตรงกลางก็ได้ขายรถดีกว่าคุณมาบอกว่าอุ้ยวิกฤตรถมือสองราคาร่วงมากเลยเนี่ยคันนี้ก็ถูกคันนี้ขายเท่านี้คันนี้ขายเท่านี้ยังไม่มีคนซื้อ เขาไม่ได้อยากซื้อรถถูกค่ะเขาอยากเห็นเป็นรถเขาอยากเห็นผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญที่ค้าขายด้วยความจริงใจราคาเท่าไหร่ลดกันเป็นสินน้ำใจเรามีของดีสินค้าเราดีเราชูเราต้องบอกว่าเราชูสินค้าเราดีของพี่หน่อยก็เหมือนกันพี่หน่อยไม่เคยออกมาพูดว่าราคาร่วงรถมือสองไม่มีค่ะเรามีของดีๆเรามีรถสวยๆเรามีสินค้าดีๆฝากผู้ประกอบการตรงนี้นะคะใครที่ประกอบกิจการรถยนต์มือสองนะคะพี่หน่อยเชื่อเหลือเกินว่าเราจะผ่านวิกฤตที่มันไม่ใช่วิกฤตจริงๆไปด้วยกันค่ะลูกค้าแล้วตอนนี้ลูกค้าหลายๆคนก็ชอบความจริงใจของเต็นท์รถมากกว่าดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่คันนี้ชนมาแบบไหนไมล์เท่าไหร่แจ้งความจริงค่ะเอาความจริงมาคุยกันและวงการรถมือสองจะเป็นวงการที่ค้าขายได้อย่างสบายใจค่ะ